ราชันเซียนนักฆ่าแห่งนคร ตอนที่ 1 มู่เฟิง อดทนไว้ก่อนนะ อย่าหลับนะ ฉันจะพานายกลับบ้านเอง พี่หาว ได้ตายเพื่อนาย ได้เป็นพี่น้องกับนาย ชีวิตนี้ของฉันก็คุ้มแล้ว ชาติหน้าเรามาเป็นพี่น้องกันอีกนะ ฝากดูแลพี่สาวของฉันด้วยนะ มู่เฟิง <laughs> ความแค้นเมื่อ4 ปีก่อน ฉันจะให้พวกแกได้ชดใช้ ตึง นายท่าน พวกแมลงในนรกเลือดมันก่อความรำคาญให้ท่านเหรอครับ หนึ่งในผู้นำอาณาจักรแห่งความมืด ราชาข้างจิงห่าว กระผมจะไปสั่งให้คนกำจัดเดี๋ยวนี้ วิญญาณกหาสงคราม อิงเมียน ไม่ต้อง ข้อมูลผิดพลาด ราชาข้างอยู่ที่นี่ อากอากเป็นไปไม่ได้ ราชาข้างงั้นเหรอ รีบหนีเร็ว ตอนหน้าราชาข้างไม่มีทางต่อกรได้แน่ พวกเรามาไม่ทันการต้องรบกวนถึงนายท่าน ขอนายท่านโปรดให้อภัยให้ด้วย ยิงนี่หายไป ลูกกระจอกของหลงเหยียนก็มาอยู่ที่นี่ เฮ้ย ถ้ายังไม่กลับไป ใครบางคนคงคิดว่าฉันตายไปแล้วจริงๆ กับหลงเหยียนเดี๋ยวนี้ ครับ เที่ยวการบิน B720 จากอิงจี้ เดินทางไปยังเมืองเทียนหลาน กำลังจะขึ้นบิน ขอผู้โดยสารรัดเข็มขัดให้เรียบร้อย เที่ยวบินนี้จะใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมง เชียงกงอินเตอร์เนชั่นยินดีต้อนรับค่ะ ถึงจะได้องค์กรต้องการมาก็เหอะ แต่ใครกันนะถึงกับทำให้นรก ไม่เป็นไรน่าหญิงส่วน มีฉันอยู่ทั้งคน นายอ่ะนะ เฮ้ยแกที่ใส่แว่นดำอ่ะ ไปนั่งข้างหลังนู่นไป ตรงนี้ฉันจะนั่ง ปิงฟานอย่าก่อเรื่อง ไปซะ เฮ้ย รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ไม่อยากจะมีจมูกแปะไว้บนหน้าแล้วหรือไง รู้จักสตาร์บัคไหม ฉันน่ะเป็นหยุดเดี๋ยวนี้นะ ไอ้พวกไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้ดีเถอะ รอถึงเทียนหลางเมื่อไหร่ ฉันจะทำให้แกต้องคุกเข่าอ้อนวอนขอชีวิต เที่ยวบิน B720 จากเอจี้เดินทางไปยังเทียนเหยียน กำลังจะนำเครื่องลง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านตรวจสอบสิ่งของสัมภาระ เชียงกงอินเตอร์เนชั่นยินดีต้อนรับให้บริการค่ะ ประเทศเทียนหยาน เมืองแห่งเทียนหลาน สนามบินเชียงกง เครื่องลงมาแล้วแล้วก็หนีเลย กล้ามีเรื่องกับฉัน อย่าคิดว่าจะหนีรอดไปได้ หลิงชวน ฉันเพิ่งนึกได้ว่ามีธุระ เธอเอากับของกลับไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวเย็นนี้เจอกัน อ้าว เหรอ ก็ได้ ไว้เจอกันนะ อืม ยินดีต้อนรับครับ ลงเหยียน ฉันกลับมาแล้ว